พลาดไป เยอะนะประมาณ 7-8 ตัวป่ะไม่ได้นับนะครับโอ้มี300โผล่มาด้วยนะแต่กดไม่ได้ก็คือว่าวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับเมื่อวานวันอาทิตย์ค่อนข้างกดไม่ใช่กดง่ายนะแต่ว่างานมันถี่ไงเราก็เฉลี่ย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 กันไปใช่ไหมครับแต่วันนี้วันจันทร์ไง เมื่อวานไลน์แมนคงอยู่กันเยอะ <laughs> วันนี้คืองานตัวเดียวแย่งกันโอ้โหเมื่อกี้คือเดิมนะครับเห็นไหมครับได้ร้านกาแฟนะครับ จุดเริ่มต้นที่ดีก็วันนี้ <laughs> ไม่ได้อีกแล้วครับตื่นเช้าไม่ได้อีกแล้วครับตื่นมาก็8โมงงัวเงีย10โมงกว่าจะออกมาได้นะครับตอนนี้ก็ได้ตัวแรกประมาณ10โมงใช่ไหมโอเคครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ตรงร้านผัดไทยนะครับผัดไทยบ้านนานะครับแล้วก็มันมีที่นั่งเนาะหลบแดดซะหน่อยนะครับแล้วก็ถ้าขึ้น3กิโลผมกดได้น่าจะเป็น KFC นะครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมแล้วก็ที่ผมมาตีมาใกล้ๆเผื่อหวังได้อเมซอนอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะยังมีคนอยากกินกาแฟเย็นๆอะไรเงี้ยอยู่นะฮะเราต้องคาดเดาแล้วเพิ่มโอกาสให้ตัวเองนะครับมันคือฟุกนั่นแหละ <laughs> พูดเหมือนหลักการนะ <laughs> แต่ก็ภาวนาให้มันฟุกหน่อย มาปุ๊บเรากดไม่ได้มันก็เท่าเดิมแหละนะ เราก็ต้องมั่นใจนะครับว่าเราต้องกดได้เราต้องกดได้ รู้ดีจริงๆนะคนพวก ดูดิเห็นไหมครับคือรู้นะครับว่าร้านไม่รับแน่นอนคือยิงมาฝังเรา5นาทีดูดิชื่ออะไรชื่อจุด รู้ว่าร้านไม่รับก็ยิงฝังเลยครับ ยิงรีบๆอยู่ครับเท็กซัสนะครับผมก็คือเป็นปั๊มที่สร้างใหม่เสร็จประมาณอาทิตย์หนึ่งอะอาทิตย์หนึ่งนะอาทิตย์หนึ่งสำหรับผมที่ผมถ่ายอยู่วันนี้นะครับนะก็ถือว่าถ้า เพื่อนๆที่อยู่วิกตอเรียครับวิกตอเรียอยู่ตรงประมาณแค่กิโลเดียวเนี่ยถ้ากดล็อกเขตไว้อะจะไม่เห็นตรงนี้นะตรงนี้น่าจะเป็นตอนใต้นะเพราะมันขึ้นหนองค้างพลูครับผมนะถ้าใครอยากเห็นงานก็ต้องเปิดทุกเขตน้ำก็เก่งๆหน่อยโกหกมากเลยเกผมถือไปแล้วกันนะฮะไม่ไกลมากไม่ไกลมากฝั่งตรงข้ามเป็นโฮมโปรเลยครับผมเหมือนว่าโชคชะตาอยากจะให้เราไปกดงานนั่งกดงานกับเขานะครับผมเดี๋ยวลองแวะไปแล้วกันนะครับที่ผมพูดเมื่อวานนี่ไหมฮะงานล้นเลยครับผม ดูงานล้นงานล้นมากครับ เนี่ยฮะในเมืองก็มานะครับผมโอ้โห <laughs> งานล้นจริงๆอ่ะผมคงไม่ต้องไปหาพี่เขามั้งเดี๋ยวก็กดได้แล้วมั้งเนี่ยตอนใต้โอเค พี่ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว เออ
คิดว่าไงวันนี้งานเยอะไหม
เยอะ
เยอะมากเลยนะ ผมก็บอกแล้วครับจากเมื่อวานที่จะมีข้อความส่งมาให้เรานะครับว่าให้ออกมาวิ่งนะก็แสดงว่ามันงานมันเยอะจริงอะ่ะเมื่อกี้ก็จะเห็นนะครับว่ามันมีงานในเมืองเด้งเข้ามาด้วยก็วันนี้ไม่รู้ว่าเราจะได้เท่าไหร่นะเมื่อวานผมได้เท่าไหร่นะ 1,200 เกือบ 1,300 นะ <laughs> วันนี้ก็ไม่รู้อ่ะวันนี้ไม่รู้แต่ว่าจะพยายามเห็นไหมครับผมในเมืองเด้งเห็นไหมบางแคเหนือคือ ผมบอกเลยตอนตกนี่คือลำบากครับเพราะว่า <laughs> ตอนตกในเมืองคือเข้ามายังเข้ามาได้นะเราก็คงเอาตอนใต้แล้วกัน ถ่ายไปด้วยนะมันลำบาก เมื่อวานวันอาทิตย์อะเด้งถี่อยู่ครับกดได้18ตัว KFC 5 รอบ เมื่อ <laughs> วาน โอ้ย
สถานการณ์แบบนี้ไม่น่าวิ่ง
นะ
มันวิ่งประจำไม่
เดี๋ยวเรามาเพิ่มความเสี่ยงให้ชีวิตดีกว่านะครับเปิดทุกเขตแล้วกันเนาะเผื่อได้บางแคไปหลักสองนะครับหรือไปหนองแขมนะครับผม <laughs> เพิ่มความเสี่ยงให้ตัวเองหน่อยเดี๋ยวดูขอดูหน่อย
เพ
เพราะเขาก็ต้องเกรงๆหน่อยและเกรงๆใจหน่อยไม่กล้าซอย
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ๋อวิ่งแถวเนี้ยวันนี้ มาส่งแถวนี้เหรอ
ส่งตรง โตโยต้าเนี่ยพี่
อ๋อเลยแวะเข้ามา
ครับผม โคตรนิ่มอ่ะโคตรนิ่มนิ่มจัดเลย <laughs> ไม่ต้องแข่งเลย <laughs> นิ่มมาก แต่วันนี้งานในเมือง มานะ มาเยอะนะ
ใช่
เฮ้ยโอ้โหมันจะติดตอนประมาณ11 โมงเที่ยงบ่ายโอ้โห
งานมั่วไปหมดเลยอ่ะ
มั่วโอ้โหเยอะเลยอ่ะ
แสมดำบางบอนบางขุนเทียนมั่วไปหมดเลย
ถ้าค่ากดหน่อยนะโอ้โหได้เลยอ่ะ งานค่อนข้างเยอะนะ
ดี
ยกมั่งยกหรือเปล่า740บ้าแล้ว
อาหารนะ ร้านอะไร
ร้านเนี่ยแหละหมีเนี่ย
หมี่พ่นไฟ
740เลยอะ
8แก้วเลยอะ
ร้านเปิดปะร้านไม่เปิดบ้าง
ไม่แน่ใจน่าจะไม่เปิดมั้ง
ไม่เปิดโดนฝังอะ
เดินฝัง5 นาที
ฝังไปเลย นะครับผมสุดท้ายก็ยกนะครับโชคดีแล้วแหละมันจะ740 13 แก้วครับขี้เกียจดำเนินเรื่อง <laughs> น่าจะขอ รถมาช่วยขนได้นะครับ อุ้ยอ่ะ เกือบติด
ยังจัด ไม่น่าเลย
นี่ไง
งานน้องแขม
ใครไม่กดกดเองก็ได้ฟะ
งานส่งของปะ
ฮะแซนด์วิชเว้ยเครดิตเข้าเครดิตล้วนเลย
ได้อเมซอนครับ
อเมซอนเหรอวันนี้ช่วงนี้อากาศไม่ใช่อากาศ <laughs> งานเป็นไงบ้างครับวันนี้
งานหลุดเลยครับมั่วเลยครับ
ห ลุดกดง่ายใช่ไหม โห นาจาสาขาเชื่อ ตอนเราไปทำไมมันไม่ติดวะ <laughs> ไม่ใช่ดิ
หน้าทางใต้ไปตามถนนบางบอน
ตอนเราไปทำไมมัน
5 เข้าสู่บางบอน
ไม่มีงาน
5 ซอยที่ 10
มาตอนนี้โอ้โหไกลเลยครับตอนนี้ผมก็อยู่แครายนะครับก็ร้านแถวนี้ก็ว่าค่อนข้างน้อยนะครับที่เข้า LINE MAN นะถ้าไปรับก็ไกลอ่ะ5กิโล4กิโล3กิโลนะตอนนี้ก็ยังโชคดีนะครับที่ร้านอาจจะเข้าร่วมนะใกล้ๆหน่อยบ้าบอครับโหมันก็ไม่ใช่มืดขนาดนั้นนะตรงนู้นยังสว่างเลยครับฝนตกเฉยผ่านมาพอดีนะครับก็จะมานั่งกับพี่ๆเขานะครับไม่เห็นเลยอ่ะที่พี่เขาให้ยืมรีวิวครับไอตัว วันโน้ตใช่ไหม วันน็อตกับ วันพัด7 Pro นะครับผม พี่ๆเขาไปไหนไม่รู้อ่ะโอเคก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมากดงานกันต่อดีกว่านะ
กดง่ายครับ อ๋อ
วันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ได้ครับประมาณ11 โมงตอนนี้ก็8 ตัวแล้ว
11 โมงบ่าย 3 8 ตัว
ใช่
ถือว่างานเยอะว่าวันนี้
งานเยอะครับกดง่ายด้วยครับ
เนี่ย เห็นไหมครับผมบอกแล้วว่าวันนี้กดง่าย
งานเยอะครับกดง่าย
นิ่มๆแต่ว่าเมื่อกี้ก็ไม่นิ่มนะกดไม่ลง
เนี่ยกลับมา จะจิ้มต่อ
งานมันเลือกคนหรือเปล่าคนอื่นเขาไม่ได้ยินสักคน
มีงานให้ด้วยเจ้าของยังไม่ได้ยินงานเลย
เนี่ย
เรียบร้อย
ไม่ได้เลยไม่ได้ยินเสียงเลยดูดิวันนี้ได้อีกแล้วเนี่ย
หัวหนองพูร้านเจ๊
ไอดีใหม่นะครับสองคนนั้นนะจำไว้นะอย่าไปนั่งกับเขานะ โอ้ไอดีเก่าไม่เห็นเลยเนี่ย
ไปแล้ว
หลักฐานเห็นตำตา
ไปมา 3 วันแล้วเนี่ย
เนี่ยผมมาก่อนยังไม่ได้ไปไหนเลยเขาไปกันหมดแล้วเนี่ยดูดิ
ความรู้สึกผมนะเหมือนป้อนให้ก่อนอ่ะ
ป้อนให้มีกำลังใจ
ใช่ ใช่
ป้อนให้มีกำลังใจก่อนแต่ตัวเมื่อกี้ก็คือไม่ได้เห็นไม่เห็นเลยสองงานนะ
เออผมไม่เห็นของเขาอะเสียงก็ไม่ได้ยินขนาดเขายังบอกเขาไม่ได้ยินเสียงเลย ที่ตรงโฮมโปรเนี่ยครับไปต่อ AIS ไง เรียบร้อย
บอกแล้วอย่าให้เอาจริงอย่าให้เอาจริงจริง
ได้อะไรครับ
ได้ระบุบวรับเก่งเนี่ยนะ
รับเก่ง
โอเคครับผม มาเดี๋ยวมาดูครับกี่เมตร
มุ่งหน้าทางเหนือแล้วเลี้ยวขวา
190 ครับ โอเคครับผมไป
ส่งตัวเท่าไหร่ครับ
78 บาทครับ
โอ้ไป
น่าจะไกลอยู่อ่ะ ตอนนี้ผมก็อยู่จุดเดิมนะครับแบบเมื่อวานเลยนะครับผมก็โอ้โห คือ อยู่ๆมัน <laughs> อยู่ๆเหมือนเตะปลั๊กหลุดนะครับปลั๊กงานอะอยู่ๆคือห่างเลยนะ เนี่ยครับรับล่าสุด 16:13 น.นะครับตอนนี้ชั่วโมงหนึ่งแล้ว <laughs> โอ้โห15 นาทีมาตัวหนึ่งใครมันจะไปกดได้ นะครับผมคือห่างจัดอะ ห่างมากอ่ะโอเคครับเดี๋ยวลองมากดให้ดูแล้วกันนะครับถ้าไม่ได้จริงๆผมคง ไปหาอะไรกินหรือว่าตีเปล่าไปหลักสองแล้วกันนะครับผมเอาใกล้ๆถิ่นดีกว่านะครับถ้ามันไม่ติดก็คือนั่งจมปักอยู่นั่นแหละนะครับก็คือวันนี้ก็มีตัวใหญ่นะ400ตอนวิ่งอยู่อ่ะแต่มันกดไม่ได้ครับ เห็นแต่เลข4จะเอื้อมมือไปกดยังไงชั่วโมงหนึ่งแล้วล่ะครับ โอ้ย แม่งว่าแล้วไงยิงอุตส่าห์จะกด นานจะกดได้มันยิงเล่นอย่างเงี้ยเหนื่อยนะเนี่ยเหนื่อยนะเนี่ยเหนื่อยนะเนี่ยยิงกินเองหรือเปล่าคิดว่าไม่มีใครรอกดแถวนั้นหรือเปล่า เนี่ยว่าแล้วไงยิงกินเองครับ เป็นไงยิงเมื่อกี้62เหมือนกันครับ อ๋อเซ็งเลย ส่งดีไหมเนี่ย ผม ก็ได้แล้วนะถือว่า กดไม่ลำบากเท่าไหร่ครับตัวแรกโผล่มาผมก็กดได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ นะก็ไม่มีอะไรมาให้กดเลย เดี๋ยวก็ สักประมาณ สามทุ่มครึ่งแล้วกันนะครับถ้ากดไม่ได้ผมก็พอละ กลับบ้านดีกว่า โอ้โหที่ไหนวะเนี่ยแซบเดอะมูนเอาอีกแล้ว <laughs> ร้านใหม่แก้ว
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามซอยจุรีรัตน์เข้าสู่ถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือ แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือ
ไม่คุ้นเคยเลย โอเคครับผมป่ะ ตัวสุดท้ายแล้วเหนื่อยแล้วครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในบ้านแล้วนะครับผม ก็ <laughs> ไปซื้อมากินนะครับเมื่อวานไปซื้อไม่ทันนะวันนี้ก็มาซื้อ เตรียมกินอย่างเดียวเลยโอเคครับผม โอเคครับตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านแล้วนะครับมานับกันนะครับว่าได้กี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะครับผมทั้งหมดก็19ตัวนะครับผมบวกมาให้แล้วได้ทั้งหมด 1,194 บาทนะครับ เยอะกว่าเมื่อวานนะแต่ว่าได้น้อยกว่าเมื่อวานนะครับเพราะว่าเมื่อวานจะมีตัวใหญ่ไม่ใช่ตัวใหญ่สิตัว100บวกประมาณตัว2ตัวมั้ง3ตัวมั้งครับนะมันก็เลยเกิน 1,200 นะครับผม <laughs> อันนี้คือได้แต่62นะครับดูกิโลนะครับว่าวันนี้เราวิ่งไปเท่าไหร่นะครับ มาดูกันนะครับ วิ่งไป 90 นะครับ น้อยกว่าเมื่อวาน เพราะว่าเมื่อวานก็คือ <laughs> เมื่อวานค่อนข้างตีเปล่า คือเห็นไหมครับ คือเนี่ย บางน้ำจืดจะอยู่แถวๆนี้นะครับ ผมไม่ได้ไปเลยเพราะว่าไม่ได้งานนะครับผม ก็จะเห็นคลิปที่กดได้ปุ๊บยกปั๊บก็คือนั่นแหละครับ ไปแครายบางน้ำจืดนะฮะ ก็เขาไม่รับอ่ะ <laughs> เขายกครับ ผมก็เลยไม่ได้ไปนะ สรุปวันนี้นะครับ ก็ตามที่เขาแอปบอกเลยนะครับ ที่ส่งข้อความว่างานเยอะขึ้นนะครับ มันเยอะขึ้นจริงๆครับ ถ้ากดติดนะ เยอะขึ้นก็เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ บางทีคืองานมันเด้งรัวๆ ระหว่างที่ผมไปส่งเนี่ย งานก็เด้งมา 3-4 ตัว 5 ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ไม่รู้มันไปไหนนะ แต่ว่ามันก็เด้งมาเรื่อยๆ ถือว่าแอปเขาโปรโมทตอนปีใหม่นะครับผม พูดถึงการกดงานวันนี้นะครับ ก็ถือว่า กดไม่เดือดเท่าไหร่ครับ ในเวลาก่อนที่ปีใหม่นะครับ ก็คือบางตัวผมอาจจะติด 1 ติด 2 หรือติด 3 นะครับ ถือว่าค่อนข้างกดง่ายนะครับ แต่ว่าเวลาที่งานเยอะจริงๆ ก็จะมีประมาณ 11 โมง ถึงประมาณบ่ายหนึ่ง แล้วจากนั้นก็คือจะ drop ลงเรื่อยๆ drop ลงเรื่อย จนคือไม่มีให้กดเลย ก็จะมี ห่าง 1 ชั่วโมงที่ผมโดนยกนั่นแหละ คือ 1 ชั่วโมงเลยนะ กดไม่ติดเลยนะ คือห่างจัดอะ 15 นาทีมาตัวหนึ่ง 20 นาทีมาตัวหนึ่ง คือพร้อมแย่งกันกดไง แล้ว มันถึงทีผมแล้วไง ผมได้ปุ๊บเขาก็ยกผมก็ <tsk> โอ้เซ็ง นะครับ โอเคก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมไปกินหมูกระทะก่อนนะฮะ บ๊ายบายครับผม